อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่กับบรรยากาศที่แสนร่มรื่นและสดชื่นมากๆนะครับวันนี้ ผมได้นำรถเก๋งนะครับผมหนึ่งคันมาให้ นำเสนอนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับซึ่งคันนี้ผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผมสายเที่ยวสายปีใหม่สายท่องเที่ยวนะครับคันนี้สุดๆเลยนะครับยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะ มา คันนี้นะผม MITSUBISHI ATTRAGE นะครับผมอ่าคันนี้เป็นตัว GLS Limited นะครับผมเป็นตัว GLS Limited ปี สองพันสิบสาม เปิดราคาให้เลยแล้วกันนะครับผม สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญาฟรีดาวออกรถฟรีดาวศูนย์บาทเลยนะครับคันนี้นะมาสำหรับคันนี้นะผมเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับผมสีโทนนี้สวยมากผมบอกเลยนะครับตัวนี้ออกจากศูนย์สีแดงเดิมด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับอ่ากระจังหน้าโครเมียมแล้วก็ในส่วนของไฟนะครับผมจะเป็นไฟหน้าแบบหลอดฮาโลเจนนะครับตัวนี้เป็นไฟหน้าที่ส่องสว่างกลางคืนได้ดีนะครับ ด้านล่างนะครับผมก็จะมีเป็น ไฟตัดหมอกให้คู่หน้าเลยนะครับอ่าลูกค้าสบายใจเลยนะครับผมคันนี้ได้ตัว limited ด้วยนะบอกเลยว่าท็อปมาก ในส่วนข้างด้านข้างนะผมจะเป็นล้อแม็กนะครับซึ่งเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะผมเป็นสวยๆแบบนี้เลยทีนี้ยางผมก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าอ่าเป็นยางที่ผมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้า สบายใจได้เลยใช้งานได้อีกยาวๆหลายปีนะครับแน่นอนคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับนี่อ่าได้เป็นกุญแจรีโมทด้วย อ่ะมาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ภายในก็จะคุมโทนสีดำมานะครับผมได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับอ่าคันนี้นะครับผมก็เลขไมล์ก็น้อยมากเลยนะเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อย กับอีกเก้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของภายในจะเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้นะครับจะได้เป็นเครื่องเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่าระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำมากสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับอ่าเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะนี่ขับง่ายเลยนะครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้สบายนะครับอ่ามาดูในส่วนของเบาะต่อนะครับผมคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังเดิมด้ายแดงมานะครับนี่เบาะหนังสวยๆนะครับผมไม่ขาดไม่ย่นเลยนะ ดูแลรักษาง่ายนะครับผมข้อดีของเบาะหนังนะครับอ่าไม่เปื้อนง่ายนะครับผมกลิ่นไม่อับนะ อ่ามาชมด้านหลังต่อเลยครับ นี่ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบเดิมๆโรงงานนะครับผมไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะครับอยู่ในโครมเดียวกันแล้วก็ตัวนี้ จะได้เป็นแบบโครเมียมตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหมสีแดงตัดคาดโครเมียมมาเลยโอเคเราไปรับชมกันต่อในส่วนของภายในห้องเครื่องเลยครับผมมารับชมกันในส่วนของห้องเครื่องต่อนะครับผมคันนี้ได้เครื่องยนต์เดิมโรงงานเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ใช้เชื้อเพลิงเบนซินนะครับคันนี้มันก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ในตัวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ก็เดิมทุกจุดเม็ดอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ อ่าน็อตไม่เคยขยับสักตัวนะครับผมอ่าบอกเลยว่าสวยงามและที่สำคัญก็ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากสำหรับสายประหยัดน้ำมันนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะมีแผ่นกันความร้อนมาให้ในตัวแล้วนะครับผมและที่สำคัญคันนี้ผมทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผม MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง GLS นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม คันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนงวด สี่พันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญาคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้เลยฟรีดาวน์นะผมฟรีทำสัญญาฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผมแทบจะฟรีทุกอย่างเลยนะผมฟรีค่าจัดส่งนะผมอ่าคันนี้ก็คือ อ่าให้ทุกอย่างแล้วนะครับผมอ่ะลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผมโทรติดต่อสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ครับผมน้องยะยินดีให้บริการครับ